เนี่ยวันนี้อยู่งานวันเกิดชาวบ้านช่องเขาอีกแล้ว
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกมาใส่แล้วก็อยู่พื้นที่เราคือเก่า
เอ้ยปิ๊ก เดี๋ยวมาดูเจ้าของวันเกิด
กล้าจับ
น่ารักมาก เจ้าของวันเกิดเขา นี่เป็นไง ที่สุดในแก๊งบอกเลย
อ๋อถ่ายวิดีโอ
ใช่ใช่ครับ เอาไปลง YouTube ได้ปะ
ได้
ได้นะ น้องชื่อโดนัทนะ ไม่โสดแล้วไม่โสดแล้ว
สด
เอาละ <laughs> พี่ปัก ก็งานวันเกิดน้องนะครับ วันนี้ เป็นไงน่ารักสุดๆ นี่ครับ บรรยากาศ ครับแก๊งนะ แก๊งโนเนม ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับ เราเบียร์เพียบในถัง หนูเจ้าของวันเกิดเป็นไง เนี่ยแก๊งเรารักสุขภาพนะอันนี้น้ำ แอปเปิลกับสตรอเบอรี่นะครับนี่ แล้วก็ที่เหลือเป็นกับแก้ม นี่ประธานแก๊งกินไม่หยุดเลย แหวบ
โอเคก็หาเกแคบรถสมแล้วลงห้างสิ
เอาละครับเชฟเชฟอาร์ตกระทะเหล็ก อันนี้เมนูอะไรครับเชฟ
ยำวุ้นเส้น
อื้อหือ ของจริงนะครับ แซ่บนัว อื้อหือน่ากินสุดๆแกงด้วย อันนี้ อันนี้เค้กสูตรไหนเนี่ย โอ้จ่อยเลยครับ จ่อยเลย อันนี้เค้ก
หมายถึงว่านา
อันนี้ อาเจ๊ อันนี้หาซื้อเค้กไม่ได้ใช่ไหม โอ้เค้กหน้าพิซซ่ามาเลยครับ
เฮ้ยเอาอันนี้ก่อนเอาเป่าเลย
บอกมาแม่
นี่แหละแค่พิซซ่า
อะไรไปแล้ว อยากกินคนละลาย
ชีสชีสละลายแล้ว
แม่บอกว่ากินแล้ว ห้าหก ห้าหกนะ โอ้ยสร้อยอ่ะ
เปิดไฟเลย
เออมีความสุขมาก เค้กอันนี้อาเห็นเลยอาจ่องเลยเนี่ย
แม่ทำจองเขาบอกว่าแบรนด์ไออาร์คุณอาร์ตก็สิ
เค้กฝอยทอง
ฝอยทอง
อ่าเขากล้องเลยครับ
เอาไปเลยนะนะ
เอาหอมแก้มด้วย
หอมแก้มด้วยครับหอมแก้มด้วย หอมแก้ม
พอแล้วเพิ่งนะ
โดนัทโดนัท โอ้โหเจ้าของวันเกิดนะครับ โอ้บวกให้เงินห้าพันนะครับคืนนี้ วู้ฮู้ อ๋อ รับมอบเลยครับห้าพันบาท อ๋อ โอ้ห้าพันบาทครับจากฝาชี <laughs> ปาด สามีเปย์สุดๆ จากเจ๊ส้มอีกนะครับ ครับ ไอ้น้องเอ้ยถ่ายถ่ายรูปกันน้อง ฮัลโหลเอาชิบหาย เนี่ยว่าสนุกสนานนะครับมาเลยครับพี่ นี่ครับเชฟอาร์ตเชฟ ประจำแก๊ง <laughs> อ๋อโอเค ลังที่ห้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ลังที่ห้าเอาไปเอาไปใส่อะไรแล้วไม่รู้ มีเหล้าขาว ลังหนึ่งกับอีกสองขวดนะครับ ของจริง นี่โดยประธานอาร์ต
สามขวดละ
นี่นะครับ Happy Birthday น้องโดนัทด้วยนะครับวันนี้ เฮงๆรวยๆสวยๆตลอดปีเด้อ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรง อันนี้เรามีอ่าพี่พี่ถามหน่อยมีมีแฟนไหมครับเนี่ย อ๋อยังยังโสดอยู่เหรอครับ
โสดโสด
อ๋อจีบได้เนาะ
คนโสดค่ะ
โอ้
แล้วก็
สวย อ่าฮะ
โสด
ก็ ตื่นแล้วนะครับก็ ขอบคุณเจ้าภาพมาก เลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีนะครับบ้านนี้ พี่ปั๊กน้องโดนะครับแล้วก็ อิ่มหนำสำราญ นอนเต็มตื่นมาก ขอบคุณครับ